ที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามี MC ไม้เบสบอล MC หอกไฟ และล่าสุดเราก็มี MC ไมเคิลแจ็กสันแล้ว โดยเราจะได้ MC ร่างนี้มาแบบฟรีๆจากการเล่นเนื้อเรื่องเพนาโคนี่จนจบนะครับ ส่วน Eidolon ก็ไปแลกกับรูปปั้นเจ้าหนูนาฬิกาได้เลย และแน่นอนมันฟรี โดยปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวละครมันฟรีหรือไม่ฟรีครับ แต่ปัญหาก็คือคุณต้องไปหาของและก็ต้องมาอัพ Trace ให้มันใหม่หมดเลย ซึ่งผมเชื่อเลยว่าหลายๆ คนน่าจะทุ่มทรัพยากรไปให้กับน้องโรบินกันหมดแล้ว หรือบางคนก็อาจจะแค่ยังไม่ชัวร์เฉยๆ ว่าจะปั้นตัวเอกร่างนี้มาเล่นดีไหม ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมได้ใช้ของที่เอาไว้อัพโรบินไปอัพให้กับตัวเอกร่างใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าน้องเขาจะไม่โกรธผมนะ และในคลิปนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำให้ฟังเอง คุณจะได้รู้ด้วยว่าตัวละครตัวนี้มันใช่ตัวละครที่คุณกำลังตามหาอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ตัวเอกในร่างนี้เนี่ยครับจะมาในรูปแบบของตัวละครผาดประสานที่ใช้ธาตุจินตภาพ และมันก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อเล่นคู่กับทีมสาย Break โดยเฉพาะเลย การโจมตีปกติก็คือการโยนหมวกใส่ศัตรูเพื่อทำ damage เป้าเดียว ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก ในส่วนของ skill จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมาย 1 ครั้ง และก็จะโจมตีอีก 4 ครั้งเป็นแบบสุ่ม ซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้ลองนึกถึง skill ของแอสตาไม่ก็ไอซัมโบดูครับ เพราะว่ารูปแบบการทำงานเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลย และพรสวรรค์ก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอก ในทุกครั้งที่ทีมของเราสามารถเบรกจุดอ่อนศัตรูได้ ง่ายๆเลยก็คือมันเอาไว้ช่วยให้ไม้ตายของตัวเอกวนได้ไวขึ้นนั่นแหละครับ ในส่วนของ skill เทคนิคก็จะเป็นการแจก buff ที่จะเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับทั้งทีม 30%เป็นเวลา 2 turn หลังจากที่เราเข้าการต่อสู้ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละ ฟังมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ยทำไม skill โดยรวมมันถึงดูธรรมดาจังวะ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่ามันใกล้จะถึงไคลแม็กซ์ของตัวนี้แล้วครับ เพราะว่าจุดเด่นที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ไม้ตาย โดยไม้ตายของตัวเอกเนี่ยครับจะเป็นการเพิ่ม buff มาให้กับทั้งทีมอยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Team Dance เป็นเวลา 3 turn ซึ่งเราจะสังเกตได้จากแต้มที่อยู่ตรงนี้ครับ และแต้มจะลดลงไปก็ต่อเมื่อเข้า turn ของตัวเอก โดยเอฟเฟกของ buff ที่ชื่อว่า Team Dance เนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันจะเพิ่มค่าเอฟเฟกทำลายล้างให้กับทั้งทีม และอย่างที่ 2 ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ buff ตัวนี้เลยเนี่ยก็คือเวลาที่ทีมของเราโจมตีใส่ศัตรูที่โดนเบรกจุดอ่อนไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีการทำ damage เสริมเข้าไปด้วย ซึ่งไอ้ damage ที่ถูกเสริมเข้าไปเนี่ยครับจะถูกเรียกว่า Super Break แต่มันก็จะมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งที่บางคนอาจจะสงสัยนะครับ นั่นก็คือไอ้ damage Super Break เนี่ยมันแรงมาจากอะไรกันแน่ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่า damage Super Break ของแต่ละตัวมันแทบจะไม่เท่ากันเลย บางตัวทำได้แค่ 10,000 บางตัวทำได้ถึง 50,000 หรือบางตัวอาจจะทำได้เป็นแสนเลยก็มี โดยคำตอบเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ เพราะว่า damage Super Break เนี่ยมันจะแรงมาจาก 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวละครที่โจมตี ยิ่งตัวละครที่โจมตีศัตรูในรอบนั้นมีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะมากเท่าไหร่ ไอ้ damage Super Break เนี่ยมันก็จะแรงตามไปด้วย และอย่างที่ 2 ก็คือการลดทอนจุดอ่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าค่าลดทอนจุดอ่อนคืออะไร มันก็คือการโจมตีที่ลดเกจขาวๆบนหัวศัตรูนั่นแหละครับ ยิ่งรูปแบบการโจมตีของตัวละครตัวนั้นสามารถลดทอนจุดอ่อนไปได้เยอะมากเท่าไหร่ damage Super Break ของตัวละครตัวนั้นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าตัวละครที่จะได้ใช้ buff ของตัวเอกได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่สูงมากๆ และก็ต้องเป็นตัวละครที่สามารถลดทอนจุดอ่อนศัตรูได้เยอะด้วย ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปครับ ว่าตัวเอกในร่างนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเล่นคู่กับทีมสาย Break โดยเฉพาะเลย เพราะว่าปัญหาของการเล่นตัวละครสาย Break เนี่ยครับก็คือมันทำ damage ได้แรงจริงๆ แค่ในตอนที่เราเบรกจุดอ่อนไป1ครั้งเท่านั้น แต่พอเรามี buff จากไม้ตายของตัวเอกมาช่วยด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครสาย Break ที่มีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะๆ สามารถทำ damage ทำลายล้างใส่มอนแบบตรงๆได้เลย และต่อให้ตัวละครในทีมของเราจะไม่ใช่สาย Break ก็ตาม แต่ว่าตัวเอกของเราเนี่ยก็ยังมีการแจก buff ที่เพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับทั้งทีม ผ่านการกดไม้ตายและก็กลุ่มดาว Eidolon ที่ 4 อยู่แล้ว โดยใน Eidolon ขั้นที่ 4 เนี่ยครับจะเป็นการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับทั้งทีม โดยจะคิดเป็น 15% จากค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวเอก พูดง่ายๆก็คือยิ่งค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวเอกมีมากเท่าไหร่ มันก็จะแชร์ไปให้กับเพื่อนในทีมของเราด้วยทำให้ตัวละครที่ไม่ใช่สาย Break กลายเป็นสาย Break ไปโดยปริยาย มาดูที่ trait เพิ่มเติมกันบ้างครับ trait อันแรกเนี่ยครับจะเกี่ยวกับการเร่ง damage ให้กับ buff Super Break โดยมันจะคิดตามจำนวนของศัตรู ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆเลยเนี่ยครับก็คือยิ่งศัตรูเหลืออยู่บนสนามน้อยมากเท่าไหร่ไอ้ damage Super Break เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ส่วน trait เพิ่มเติมอันที่2เนี่ยครับจะช่วยทำให้ skill ของตัวเอกสามารถลดทอนจุดอ่อนได้เยอะขึ้นเป็น 2 เท่า แต่มันมีผลแค่เฉพาะฮิตแรกของการโจมตีนะ และในส่วนของ trait เพิ่มเติมอันสุดท้ายเนี่ยครับมันก็จะทำให้เวลาที่ทีมของเราเบรกจุดอ่อนศัตรูได้ศัตรูตัวนั้นจะถูกหน่วง turn ไปเยอะกว่าปกติถึง 30% มาดูกันที่ Eidolon กันต่อเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปครับว่า Eidolon ของตัวเอกนั้นฟรีแน่นอน 100%แต่ว่าใน patch ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะปลดได้ถึงแค่ E5 เท่านั้นนะครับ E6 น่าจะมาใน patch ถัดไป อันนี้ผมเดา โดย E1 เนี่ยครับจะทำให้การกด skill ครั้งแรกจะไม่ใช้ skill point E2 จะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอกถึง 25% เป็นเวลา 3 turn ในตอนที่เราเริ่มการต่อสู้ E4 จะช่วยเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับทั้งทีม โดยจะคิดเป็น 15%ตามค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวเอก และก็ E6 จะทำให้ skill ของตัวเอกนั้นสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้งนั่นเองครับผม ในส่วนของ Light Cone ที่ผมแนะนำมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็น Light Cone Memory of the Past เนื่องจากเป็น Light Cone 4ดาวที่มีการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่สูงมาก และก็มีการเพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงานในตอนที่เราโจมตีด้วย ช่วยทำให้ตัวเอกของเราวนไม้ตายได้ไวขึ้นกว่าเดิมมากๆ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่ตัวเอกต้องการอยู่ใน Light Cone อันนี้หมดเลย แต่ถ้าหากคุณไม่ใช้ Light Cone อันนี้ คุณก็ยังสามารถใช้ Light Cone signature ของหลวนเมย์ได้ โดย Light Cone อันนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่สูงกว่าอันที่แล้วมากๆ ซึ่งก็แง่แหละมันเป็น Light Cone 5 ดาวเนาะ แถมมีการ buff damage ให้กับทีม ทำให้ทีมเราประหยัด skill point มากขึ้น และก็ช่วยฟื้นพลังงานให้กับทีมเราเป็นระยะด้วย ถือว่าเป็น Light Cone อีกอันหนึ่งที่เยี่ยมมากๆเลยครับ แต่ก็นั่นแหละมันเป็น Light Cone signature นะ ถ้าถามว่ามี Light Cone อื่นๆที่แนะนำนอกจาก 2 อันนี้ไหม คำตอบก็คือมันก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ best choice สำหรับผมมากขนาดนั้น นั่นก็คือ Light Cone ที่มีชื่อว่า Triple Dance โดย Light Cone อันนี้เนี่ยจะสามารถเร่ง turn ให้กับทั้งทีมในตอนที่ตัวเอกของเรากดไม้ตายได้ ซึ่งมันก็ใช้ได้ดีในบางสถานการณ์ครับ Light Cone อันต่อไปก็จะเป็นของโบรเนียที่จะทำให้ตัวเอกสามารถฟื้นฟูไม้ตายได้ไวขึ้น แถมยังช่วยทำให้ทีมเราประหยัด skill point มากขึ้นมาอีกหน่อยด้วย หรือคุณจะใช้เป็น Light Cone 3 ดาวอันนี้ก็ได้ เพราะมันก็เป็น Light Cone ที่ฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอกได้ดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่า stat โดยรวมของ Light Cone อันนี้จะน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับ Light Cone ที่ผ่านมา มาต่อกันที่ relic กันบ้างครับ เซต relic ที่ผมแนะนำมากๆเลยเนี่ยครับผมจะเป็น Watchmaker เพราะนอกจากมันจะช่วยเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับตัวเองถึง 16%แล้วเนี่ย มันยังมีการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างในตอนที่เรากดไม้ตายให้กับทั้งทีมอีก 30%เป็นเวลา 2 turn ด้วย แต่ถ้าคุณยังไม่มีเซตนี้จริงๆเนี่ย คุณก็ยังสามารถใส่เซตโจรตอกต่อยไปก่อนได้ เพราะมันก็เพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่สูงมากเหมือนกัน หรือคุณจะใส่เป็นเซตยำ2ชิ้นระหว่าง 3 เซตนี้ก็ได้ และในส่วนของ relic ที่เป็นเครื่องประดับเนี่ยครับ ผมจะแนะนำให้ใส่เป็นเซตทาเลีย เพราะว่ามันเป็นเซตเดียวในเกมเลยที่มีการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้าง แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเอกของคุณเนี่ยมีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่สูงมากพอแล้ว คุณก็สามารถใส่เป็นเซตอื่นได้ครับ ซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การบิวของแต่ละคนเลย มาต่อกันที่การจัดทีม อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าตัวเอกนั้นจะเล่นคู่กับตัวละครสาย Break ได้ดีหมดทุกตัวแน่นอน โดยตัวละครที่เล่นคู่กับตัวเอกได้เด่นจริงๆเนี่ยมันจะมีประมาณนี้ครับ ตัวละครตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็คือเจ๊หลวนเม เพราะว่าเจ๊เขาเป็นตัวละคร support ในทีมสาย Break อยู่แล้ว โดยความสามารถรวมๆของเจ๊เขาก็คือจะมีการเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับทั้งทีมแบบฟรีๆถึง 20%ทำให้ทีมของเราสามารถทำลายจุดอ่อนได้ไวขึ้น มีการช่วยหน่วง turn ศัตรู และก็ยังมี buff อย่างอื่นที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมเราด้วย ซึ่งความสามารถโดยรวมเนี่ยมันเข้าขากับทีมของตัวเอกจินตภาพแบบสุดๆเลย เรียกได้ว่าเป็น support ใน support อีกทีหนึ่งก็ว่าได้ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งจะเป็นกาลาเกอร์ เนื่องจากว่าตัวกาลาเกอร์เนี่ยครับเป็นตัวละคร healer เพียงตัวเดียวที่มีสเกลการ heal มาจากค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้าง และก็เป็นตัวละครที่มีการแปะ debuff ให้ศัตรูโดน damage ทำลายล้างมากขึ้น แถมมันยังเป็นตัว healer ที่สามารถทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ไวมากที่สุดในเกมด้วยทำให้กาลาเกอร์เนี่ยสามารถรีด damage Super Break ได้เยอะมากที่สุดในบรรดาตัวละคร healer ทั้งหมดในเกมนี้เลยครับและตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกันเนี่ยก็คือน้องสุยยี่ เพราะว่าเดิมทีตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครสาย Break ที่มีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างสูงมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ตัวน้องเขาสามารถรีด damage จาก Super Break ได้ค่อนข้างเยอะ น้องจึงเป็นตัว combo อีกตัวหนึ่งที่เล่นเข้าขากับตัวเอกมากๆเลยครับและนอกจากนี้เนี่ยครับมันก็ยังมีตัวละครอย่างซูฉางที่สามารถ combo กับตัวเอกได้ดีอยู่เหมือนกัน เพราะอย่างที่รู้ครับว่าซูฉางเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำลายจุดอ่อนได้เยอะมากๆอยู่แล้ว และถ้าหากเราปั้นตัวละครตัวนี้เป็นสายทำลายล้าง บวกกับปลดกลุ่มดาวที่ 1 ถึงกลุ่มดาวที่ 4 ด้วยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้น้องเขาสามารถเล่นเข้าขากับตัวเอกได้มากขึ้นไปอีก เพราะนอกจากตัวน้องจะทำ damage ได้มากแล้ว เรื่องการใช้ skill point ก็ไม่ได้เปลืองเหมือนกับ DPS ตัวอื่น ซึ่งตัวละครอย่างลูก้าเนี่ยก็อยู่ในเคสเดียวกันกับน้องซูฉางเลยครับ แต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยมันอาจจะต่างกันอยู่นิดหน่อย ถ้าเราปั้นลูก้าเป็นสาย Break และมาเล่นกับตัวเอกด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ damage DoT ที่เกิดจากการ Break นั้นสูงโคตรๆเลย และตัวของลูก้าเนี่ยก็สามารถกระตุ้น damage DoT ของตัวเองได้อยู่แล้วด้วยทำให้ damage โดยรวมมันยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก และตัวละครที่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลุงเวลครับ เหตุผลหลักๆที่แนะนำลุงเวลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าลุงเขาสามารถหน่วง turn ของศัตรูได้ค่อนข้างดี ซึ่งมันจะช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถใช้ buff Super Break ได้นานขึ้นกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ของลุงเขาก็สามารถลดทอนจุดอ่อนได้เยอะด้วย ถ้าโดนแบบเน้นๆแค่ตัวเดียว ลุงเวลจึงเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ combo กับตัวเอกได้ค่อนข้างดีเลยครับ โดยรวมแล้วตัวเอกประสานของเราเนี่ยครับถือว่าเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่ออัปเกรดให้กับทีมสาย Break โดยเฉพาะเลย เพราะนอกจากมันจะช่วยแก้ปัญหาหลักๆของทีมสาย Break ได้ดีแล้วเนี่ย มันยังช่วยเสริมความโหดให้กับทีมสาย Break เยอะมากๆ ทั้งในเรื่อง damage และก็ Quality of Life ด้วย โดยในปัจจุบันเนี่ยครับตัวละครที่สามารถ combo กับตัวเอกได้ดีจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าหากว่าในอนาคตมันเริ่มมีตัวละครสาย Break มาใหม่มากขึ้น ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครสำคัญในการจัดทีมสาย Break ในอนาคตมากๆเลยครับ